ใส่รองเท้าใส่รองเท้า อืมมันหนาวลูก เราเดินทางแล้วเดี๋ยวเรียกแท็กซี่แล้ว กลับบ้านค่ะ มาลุงตุงนังพ่อลูกอ่อน
Sorry ass D J.
อีล่ากำลังเข้าไปแล้ว โอ้ bye bye say bye bye <laughs> Bye bye มีมีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งไปซื้อของ เย้ ภารกิจตามหา this one อันนี้คือ เอ้ย have different.
This one I buy for him for him last time.
อ๋อ yeah yeah พี่ชายทวงช็อกโกแลตนะคะ ทวงเมื่อวานทวงมาก็ลืมนะคะก็เลยมาซื้อให้ได้แล้ว ช่วงเวลาสี่โมงเย็นของเดนมาร์กมืดตื้อๆนะคะ นี่แหละ บรรยากาศหน้าหนาวมันก็จะน่าเบื่ออย่างนี้ ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นเครื่องจากสนามบินโคเปนเฮเกนไปอัมสเตอร์ดัมนะคะ Yeah, yeah, yeah. See? ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ก็จะไปต่อเครื่องที่อัมสเตอร์ดัมเนาะก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ แล้วก็ไปถึงเมืองไทยนะคะ เชกิล่า ได้สมุดแล้วก็อะไร ว้าว แล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้อะไรอยู่ในกล่องคะ ดินสอไหม เอามาเขียนแล้ว ว้าว บินกับ เค แอล เอ็ม นะคะ เออ ว้าวว้าวว้าวบินกับ เค แอล เอ็ม ก็ได้ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ก็บินตรงไปกรุงเทพเนาะ ดีใจ
Is it full or is there a chance to go down here?
Yeah. <laughs> ล็อกเองไงเหรอลูกหืม เอ๋จ้าเก่ง ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็นั่งรอ รอรอรอ รอรอรอ ที่อยู่บนรถตู้นะคะ โรงแรมมารับ ออกจากสนามบินมาแล้วเนาะ บริการดีมากค่ะ ออกมาก็สะดวกมากเลยนะคะ ดูของข้างหลังนี่ มี วี ไอ พี นะคะ รถตู้เราคนเดียว แล้วก็ ดูนะคะเนี่ยมีกระจกกั้นนะคะ ระหว่างผู้โดยสารกับคนขับเนาะ แต่ว่าเราก็เห็นทางข้างหน้านะคะเนี่ย โอ้ยรถตู้แบบยุคโควิดเขาทำอย่างนี้เลยนะคะ
หลังจากที่เราตรวจเอกสารที่สนามบินแล้วนะคะ ก็ทางเจ้าหน้าที่ทางโรงแรมก็จะมารอรับเราเลยนะคะ เป็นจุดๆนะคะในฝั่งขาออกผู้โดยสารนะคะ แล้วก็จะมีรถตู้อย่างนี้นะคะ มารับเรา ทางรถตู้ก็จะพาเราไปจอดที่พระรามเก้านะคะ เพื่อสวอปจมูกของเรานะคะ เพื่อตรวจโควิด หลังลงเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ทั้งหมดสามคนนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะให้เครื่องตรวจอีกสามที่นะคะ สำหรับ อ่า อยู่กรุงเทพเจ็ดวัน เราก็ต้องตรวจอีกรอบนึงนะคะ เพื่อส่งให้หมอชนะเนาะ
ได้ข้าวกล่องแล้วก็ของกีล่าน้อยด้วยนะคะ เขียนอายุให้ด้วย ก็จะมีเก้าอี้วางเพื่ออาหารเราสั่งแก๊ปได้นะคะ นี่ก็ห้องล็อกนะคะ อ่า มุมนี้ก็จะเลอะไปนะคะ <laughs> กระเป๋า วางตู้เย็น ไม่มีอะไรเลย ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวเล็กๆมุมนี้ แล้วก็จะเป็นตรง living room แล้วก็ทีวีนะคะ ข้างนอกก็จะเป็น แยะ งั้นเดี๋ยวแม่รีวิวห้องก่อนนี่ไง หาย หาย นอกก็จะเป็นระเบียงฝั่งนี้ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ ห้องส้วมนะคะ แล้วก็อาบน้ำข้างบน เย้ อืม ของก็เต็ม นี่ก็จะเป็นห้องนอนแล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ นี่เตียงนอน นี่เตียงนอน โรงแรมบริการดีมากเลยนะคะ นี่ โอ้ก็มีห้องอีกห้องน้ำอีกห้องนึงนะคะ แล้วก็อาบน้ำด้วยนะคะ ฝั่งนี้จะใหญ่กว่า ตรงฝั่งห้องรับแขกก็จะมี อ่า ตรงระเบียงนะคะ อีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ มีระเบียงสองฝั่งเลยเนาะ แต่มันข้ามไปหากันไม่ได้นะคะ ระหว่างห้องนอนกับห้องรับแขกเนาะ อืม ไฮ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อ่าออมเล็ต เอากะเพรา วู้ ข้าวเราก็ได้สองอัน ของกีล่าอะไรอ่ะ ของกีล่าได้อะไร ไข่เจียวจริงๆด้วย <laughs> กินไข่ไหม ข่อยญาติกับเผาไปกินแล้วหุ่นน่ะหุ่นน่ะ เผ็ดนะเนี่ยเนี่ยพริกอ่ะ ให้แม่กินด้วย ทางโรงแรมเพิ่มนะคะ โอ้ย ได้ลาบไก่ โอ้ย แล้วก็ตำไทย โอ้ย ว้าว you favorite chicken ah sticky rice this for you เนี่ยเย้ thank you ก่อน thank you วู้ลาบไก่ ว้าว บ๊ายบาย
ผลการตรวจโควิดของเรานะคะ ของเราเป็น test and go นะคะ ก็คือพักที่โรงแรมแค่คืนเดียวนะคะ หลังจากที่เรารู้ผลเราก็สามารถออกจากห้องได้ตามปกตินะคะ ซึ่งทางโรงแรมก็ได้แจ้งแล้วนะคะผลออกมาประมาณตีสองเนาะ
ออกมาแล้วเป็น
ช่วงเช้าเราก็เลยออกหาอะไรกินนะคะ เพราะว่าด้านหน้าก็จะมีเซเว่นอยู่ใกล้ๆนะคะ บรรยากาศรอบๆคือดีมาก ลืมบอกไปนะคะ เราพักอยู่ที่โรงแรม Legacy นะคะ แถวนนทบุรีเนาะแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเซเว่นให้เราค่ะเพราะกีฬาก็จะตื่นเต้นกับรถขยะที่เมืองไทยมากเลยนะคะ
สะดวกสบายเช้าวันที่สองกีฬากินอะไรคะโจ๊กโจ๊กอืมโจ๊ก
Yeah, it's good for you too. Your stomach not too. Yes,
ว้าวครัวกินเซเว่น
Nisha, what you want me to?
คอยแสบโจ๊กเซเว่นอีกแล้ว ตอนสิบเดือนกะใหญ่ย่อนโจ๊กเซเว่น วันนี้สองขวบกว่าแล้ว
She oh.